สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ เป็น French Toast ง่ายๆ ง่ายจริงไหม เดี๋ยวมาดู เริ่มจากใส่นมลงไปก่อนค่ะ ไม่ต้องชั่งตวงวัดใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน ตอกไข่ลงไปสักสองฟอง ไม่แตก <laughs> อ่ะ โอเค โอเค ใส่ไข่ลงไปสองฟอง คนไข่กับนมให้เข้ากันนะคะ ตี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  เติมนมอีกนิดหน่อย มันเป็นอะไรที่ง่ายนะ แต่ก็เหมือนจะไม่ไม่ง่าย เหมือนจะยาก เหมือนจะวุ่นวาย แต่ไม่วุ่นวาย เอ๊ะ ยังไง วันนี้เราจะทาเนยถั่วด้วยนะคะ มันเป็นรสช็อกโกแลตทุกคน เป็นรสช็อกโกแลต เป็นเนยถั่วช็อกโกแลตที่ใช้ถั่วรวม ถั่วแอลมอนด์ต่างๆ หรือใครจะใช้เป็นแบบช็อกโกแลตเลยก็ได้ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ปาดลงไปเยอะๆ เพราะวันนี้ขนมปังใช้แบบแผ่นหนามาก อิ่มไปถึงเย็นอะปาดลงไปนะจ๊ะ ทาอีกฝั่งหนึ่งบางๆ เพื่อให้มันเป็นการยึดติด โอเค เบาๆ บางๆ แล้วก็ประกบเลยค่ะ ปึ๊บ แค่นั้น แล้วก็ เราจะใช้ขนมปังเราวางในจานแบบนี้ แล้วก็เอาไข่ที่เราผสมกับนมไว้นะคะ ราดลงไปบนขนมปังเลย ดูเหมือนนุ้ยจะใส่นมเยอะอยู่นะ เพราะว่าขนมปังเราแผ่นใหญ่จำเป็นต้องชุ่มๆนิดนึง นี่ ราดลงไปนะคะ ให้ตัวขนมปังดูดซึม ถ้าแบบขนมปังเราบางๆใช้แผ่นเดียวพอนะ เอ้ย <laughs> ใช้ไข่ฟองเดียวก็พอนะคะ อืม โอเค นี่ก็ถือว่าเยอะนะ โอเค แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ตัวขนมปังดูดซึมไข่กับนมเข้าไปให้หมดนะ ช่วยแง้มให้นมเข้าไปข้างล่าง ก็เปิดเตาได้เลย ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ประมาณนี้นะทุกคนชุ่มมาก แล้วก็ในกระทะตั้งไฟแล้ว ใส่เนยลงไป ใส่เนยลงไป รอให้เนยละลายนะคะ ทาให้ทั่ว ฟิกะบ้านคนอื่นติดกระทะหรือเปล่าไม่รู้แต่ฟิกะบ้านนี้ติดกระทะเฉยเลย อืม อ่ะ เนยเริ่มร้อนนะคะ ก็เอาขนมปังที่เราจุ่มนมไว้ ลงไปใส่ในกระทะได้เลย แบบนี้ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หอมมาก หอมที่สุด หอมที่สุดในโลก เราลองมากลับด้านกันดู โอ้ยนุ้ยจิ้มแรงไป เราต้องคอยกลับนะคะ เพราะว่าบางทีไฟมันอาจจะแรง ให้สุกทุกด้านแบบทั่วถึง อืม โอเค อุ้ย แค่นี้เองค่ะ เรามาใส่จานทานกันได้เลย ปิดเตา ปึ๊ส ปึ๊ส นี่ เรามีไส้ช็อกโกแลต เนยถั่วช็อกโกแลตแล้ว หรือใครชอบไซรัปอย่างอื่นก็ใส่ไปนะ แต่ถ้าใครอยากกล้วยหอมหรือพวกเบอร์รี่ต่างๆก็จัดไปโลดค่ะ เสร็จแล้วไปลองทำกันดูนะคะ